ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย กับการสร้างสถิติยอดขายสูงสุดในปี 2564 โดยมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้นมากกว่า 30,000 คัน นับเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีมาของ GPX ย้อนหลังกลับไปในปี 2561 หรือเมื่อ 3 ปีที่แล้ว GPX มียอดขายสูงสุดอยู่ที่ 28,800 คัน แต่ว่าปีนี้ปี 2564 GPX สามารถทำลายสถิติตัวเองได้สูงกว่า 30,000 คัน ต้องบอกเลยครับว่านี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของแบรนด์มอเตอร์ไซค์คนไทย ที่กำลังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้ GPX มี Drone 4 วาล์วเป็นพระเอก มันสามารถทำยอดขายตลอดทั้งปีได้อย่างสม่ำเสมอ คาดว่าจะมีตัวเลขรวมทั้งสิ้นประมาณ 16,000 ถึง 17,000 คัน นับเป็นตัวเลขการขายที่สูงมาก สูงกว่ารถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นของญี่ปุ่น ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าตั้งแต่มีการเปิดตัว Drone 150 ซีซีครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้ว วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ก็มีกระแสตอบรับจากผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศเป็นอย่างดี ยอดจับจองถล่มทลาย จนมาถึงช่วงกลางปี 2564 วันที่ 26 กรกฎาคม Drone 4 วาล์วก็เข้ามาเสริมตลาดให้กับ GPX ด้วยรูปโฉมดีไซน์ที่มีความแหลมคมโฉบเฉี่ยว เหลี่ยมสันชัดเจน มีความก้าวร้าวและดุดัน โดนใจคนไทยเป็นอย่างยิ่ง บวกกับราคาค่าตัวที่ทุกคนจับต้องได้ Drone รุ่น standard วางราคาอยู่ที่ 68,900 บาท Drone keyless 72,800 บาท และ Drone keyless Special 73,800 บาท มันให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเมื่อมีการเปรียบเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ automatic หรือ AT ของญี่ปุ่น และล่าสุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา GPX Drone หนึ่งในผลงานของการออกแบบโดยทีมงานคนไทย GPX R&D ได้ถูกส่งเข้าเวทีการประกวด Good Design Awards ปี 2021 หรือ G-Mark ที่ประเทศญี่ปุ่น ผลก็ปรากฏว่า Drone ของคนไทยสามารถเอาชนะรูปแบบดีไซน์ที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่นหลาย ๆ ค่าย โดยคว้ารางวัลการออกแบบดีเด่น Good Design Award ปี 2021 ซึ่งงานนี้เป็นการมุ่งเน้นการประเมินผลและการส่งเสริมด้านการออกแบบสินค้า ภายใต้การจัดการโดยสมาคมส่งเสริมการออกแบบของอุตสาหกรรมแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก่อตั้งในปี 1975 หรือพ.ศ.
2518 โดยกระทรวงการค้าระหว่างประเทศและอุตสาหกรรมญี่ปุ่น ซึ่งจะมีการจัดการประกวดและการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบดีเด่น ซึ่งคนส่วนใหญ่รู้จักกันในนามของ G-Mark Award นั่นเองครับ ทุกท่านคงทราบดีอยู่แล้วครับว่า GPX แบรนด์ของคนไทยนั้น ได้มีการส่งรถมอเตอร์ไซค์จากไทยไปขายที่ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศทั่วโลก ซึ่งเจ้า Drone ทั้ง 150 ซีซีรุ่นแรก และ Drone 4 วาล์วรุ่นที่ 2 มีดีไซน์ที่เข้าตากรรมการ และผลงานที่ออกมานั้นเป็นการบอกครับว่า ฝีมือคนไทยเป็นที่ยอมรับของชาวญี่ปุ่น รวมถึง SYM แบรนด์ชื่อดังของไต้หวันที่ GPX ได้มีการจับมือร่วมกันในการพัฒนา ก็มีการนำ Drone ไปขายหรือไปโชว์ตัวที่งาน ICMA Show 2021 ซึ่งมีการจัดวางโชว์อย่างโดดเด่น และได้รับคำชมเป็นอย่างมากจากผู้เข้าชมงาน ต้องบอกเลยครับว่านี่คือความสำเร็จอย่างแท้จริงของคนไทย สำหรับยอดขายสูงสุดของ GPX ในปีนี้ อยู่อันดับที่ 4 รองจาก Honda Yamaha Vespa ความจริงแล้ว GPX มีตัวเลขการขายนำ Vespa มาตลอด 9 เดือน แต่ว่าในช่วงเดือน 10 เดือน 11 ที่ผ่านมา GPX ประสบปัญหาเรื่องของซัพพลายเออร์ผลิตชิ้นส่วนให้ไม่ทันความต้องการ ดังนั้นตัวเลขการขายในช่วงเดือน 10 เดือน 11 และ 12 จึงถูก Vespa แซงขึ้นหน้าไปได้อย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตาม สถิติตัวเลขการขายสูงสุดที่ทำได้มากกว่า 30,000 คันในปีนี้ ท่ามกลางภาวะโควิด -19 ระบาดไปทั่วประเทศ GPX ยังสามารถเติบโตได้ ในขณะที่อีกหลาย ๆ ค่าย มียอดขายลดต่ำลงจนน่าใจหาย นับได้ว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และในปีต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
GPX.